สวัสดีวันสงกรานต์นะคะคุณโพ
สวัสดีครับคุณปูเป้สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ค่ะนี่ไปเล่นน้ำที่ไหนบ้างคะเนี่ย
โอ้โหอยู่บ้านนะฮะอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำครับนั่นคือมากสุดนะฮะ
อ๋อแบบนึกว่าอาบน้ำไปด้วยคุยโทรศัพท์กับเราไปด้วย
โอ้โหวันนั้นยากแล้วต้องเป็นโทรศัพท์รุ่นพิเศษฮะ
โอ้โหนะคะก็วันนี้สบายๆเนาะเอาเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็ต้องเคยเป็นละกันกับเรื่องของอาการขี้โมโห
ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของอาการโกรธแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องวิชาการต้องถามคุณปูเป้ก่อนครับว่าเคยอยู่ท่ามกลางคนที่ขี้โกรธหรือว่าตัวเองเคยมีอาการแบบนี้คล้ายๆกันหรือเปล่าครับ
คือทั้งสองอย่างตอบได้เลยเพราะว่าสมาชิกในครอบครัวบางคนก็เป็นคนที่ แวบหนึ่งก็จะแบบโมโหเหมือนภูเขาไฟระเบิดน่ากลัวแล้วเราที่อยู่ในสถานการณ์นั้นเราก็จะรู้สึกแบบตัวหดตัวลีบไม่ชอบเลยมันไม่ happy นี่ขนาดเราไม่ได้เป็นคนโมโหนะแต่คือเราไม่ชอบที่จะเห็นการทะเลาะโผงผางขึ้นเสียงนะคะแต่สำหรับปูเป้ถ้าเป็นคนเวลาที่โมโหก็ไม่ค่อยจะแบบว่าออกซีนอะไรมากแต่ก็จะมีแบบเสียงสั่นๆแบบใจเต้นอะไรอย่างนี้
แต่ว่าไม่ได้ระบายออกทางการกระทำหรือคำพูดใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะถ้าโมโหก็คืออาจจะแบบว่าพูดแบบเอ้ยทำไมทำอย่างนี้หรือว่าก็เคลียร์กันไปแต่ถ้าไม่อยากจะยุ่งอะไรเพราะคนนั้นไร้ค่าเราก็เดินออกไปเลยดีกว่า
โอเคอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยคนที่โกรธเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินออกไปได้เหมือนรูเป้หรือว่าไม่สามารถที่จะเก็บไว้หรือแค่พูดตรงๆคือถ้าเราลองดูข่าวหน้าหนึ่งนะครับทุกวันนี้ทุกข่าวเลยเนี่ย ทุกครั้งที่มีการฆาตกรรมหรือว่ามีข่าวการทำร้ายร่างกายหรือว่าตบตีหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีสาเหตุมาจากความโกรธเกิดทั้งนั้นเลยแต่จะบอกว่าความโกรธเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยทำร้ายกันมากที่สุดยิ่งกว่าอารมณ์ใดๆทั้งสิ้นซึ่งก็ไม่แปลกอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนไปเนี่ยหลายร้อยปีหลายพันปีหลายหมื่นปีก่อนเนี่ยตอนที่เรายังเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่เนี่ยจริงๆแล้วความโกรธเนี่ยเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าเป็นอารมณ์พื้นฐานที่เกือบที่จะเป็นพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ละพื้นฐานที่สุดเลยเนี่ยคือความกลัวของสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับต่อมาเนี่ยคือความโกรธซึ่งมันต่อเนื่องกันมาจากความกลัวครับซึ่งความโกรธเนี่ยมีที่มาคือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องการที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดการป้องกันตัวซึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจริงๆแล้วเวลาเราโกรธเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายมีอะไรบ้างเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้หยุดมันทันนะ
ค่ะ
อันแรกเลยครับที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราก็คือเราเคยได้ยินคงเคยได้ยินสารอะดรีนาลีนกันใช่ไหมครับคุณปูเป้
อ๋อได้ยินแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยคิดว่ามันเกี่ยวกับอารมณ์โกรธเพราะส่วนมากจะแบบเวลาตื่นเต้นแบบเล่นรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ยแบบอะดรีนาลีนหลั่ง
ใช่แล้วอันนั้นเป็นสารตัวเดียวกันถูกต้องเลยครับเวลาเล่นรถไฟเหาะหรือว่าเวลาเราตื่นเต้นเนี่ยสารอะดรีนาลีนเช่นกันเพียงแต่ว่าเมื่อเราโกรธเนี่ยเป็นอะดรีนาลีนตัวเดียวกันแต่เป็นอะดรีนาลีนที่เราควบคุมไม่ได้ คือมันจะหลั่งออกมานะครับจากต่อมหมวกไตแบบปรื๊ดเยอะมากๆเลยถามว่าสารอะดรีนาลีนเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกอย่างไรบ้างก็แบบที่คุณเป้บอกเมื่อกี้เลยคือ1ใจสั่นหัวใจเต้นแรงมากๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ยอันที่2เลยก็คือว่าความดันเราก็จะขึ้นนะครับเหงื่อเราก็จะแตกตาเราก็จะพร่ามัวนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าสิ่งที่เรียกว่าโรคโกรธไหลย้อนนะฮะเหมือนมันจะทำให้เราเนี่ยคิดอะไรไม่ออกครับคือพูดง่ายว่าเสียสติไปแล้วคือสติมันหายไปแล้วซึ่งตรงเนี้ยมันมีเหตุผลของมันครับซึ่งถ้าเกิดเราจะไปดูว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราโกรธเราสติมันถึงได้แบบหลุดหายไปคิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ยมันต้องไปดูว่าเพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าอะมิกดาลาครับอะมิกดาลาเนี่ยเป็นส่วนของสมองเล็กๆครับเป็นเหมือนกับเม็ดถั่วอัลมอนด์ในสมองเราอะมิกดาลาเนี่ยมันจะทำหน้าที่เวลาที่เรารู้สึกกลัวหรือโกรธมันจะนะครับส่องแสงขึ้นมาเลยในเครื่องฉายในเครื่อง fMRI หรือเครื่องสแกนสมองเนี่ยเพราะว่าตัวอะมิกดาลาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่เรียกว่า primitive หรืออารมณ์พื้นฐานอารมณ์ดิบถามว่าเวลาอะมิกดาลาทำงานจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งคือมันจะทำเขาเรียกว่าอะมิกดาลา hijack นะหรืออะมิกดาลาปล้นนะครับมันจะปล้นการทำงานไปจากสมองส่วนหน้าของเราครับสมองส่วนหน้าของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับการวางแผนการชั่งน้ำหนักการชั่งน้ำหนักเหตุของเหตุและผลที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรบ้างพวกสิ่งเหล่านี้ครับจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าเมื่ออะมิกดาลามันเห็นว่าตายแล้วมันจะต้องโกรธแล้วล่ะสำหรับสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ อืม อืม
สมองส่วนหน้าจะ shut down หรือปิดตัวเองทันทีแล้วอะมิกดาลาจะมาทำงานแทนครับผม
ค่ะ อ๋อก็คือมา คุมเลยว่างั้นเป็นเจ้านายใหญ่เลย
ถูกต้องเลยครับคุณเป้เหมือนกับที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินแล้วก็ปกติเนี่ย pilot หรือนักบินเนี่ยก็คือสมองส่วนหน้าเขาจะเป็นคนขับแต่ว่าถ้าเกิดมีอาชญากรหรือว่ามีใครก็แล้วแต่ที่อยู่บนเครื่องบินนั้นอ่ะแล้วเขาจะปล้นเครื่องบินเนี่ยก็คือเขา
ค่ะ
take control หรือว่าเข้าไปนะครับขับเครื่องบินลำนั้นแทนกัปตันเลยนะฮะอันนี้แหละคือเหมือนกับอะมิกดาลาที่เข้ามาขับเครื่องบินแทนกัปตันปกติซึ่งเป็นสมองส่วนหน้าทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูในช่วงเบรกที่2ว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขความโกรธอย่างไรหรือเรามาดูกันก่อนครับว่าความอันตรายของความโกรธสั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม อ่าฮะ
อันตรายที่มากที่สุดเลยครับก็คือว่านักวิจัยจากอเมริกาเขาพบว่าจากการวิจัยเนี่ย 13,000 คนเนี่ยคนที่ขี้โกรธเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันสูงเนี่ยมากกว่าคนปกติ2เท่า และ
อืม
มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจหัวใจวายตายเนี่ยมากกว่าคนปกติ3เท่า
ค่ะ
และสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาพบว่าคนขี้โกรธเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรมากกว่าคนที่เป็นโรคอ้วนเรื้อรังนะฮะหรือคนที่สูบบุหรี่ตลอดชีวิตอีกครับคุณบูเป้
โอ้โหฟังแล้วนี่อย่าได้โกรธบ่อยเลยทีเดียวนะคะงั้นเดี๋ยวเบรกที่สองเรามาคุยกันต่อค่ะ เมื่อกี้ฟังดูแล้วโอ้โหแอบน่ากลัวแสดงว่าไอ้เจ้าอะดรีนาลีนแล้วก็เวลาที่เราโกรธอะมิกดาลามันมาควบคุมเนี่ยเปรียบเสมือนกับยาพิษที่คอยแบบ บ่มเพาะเชื้อแรงๆให้กับร่างกายของเราให้มันถดถอยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับและการบ่มเพาะนั้นจริงๆแล้วทางพุทธก็จะมีอยู่4แบบนะแต่เราจะไม่ลงลึกคือเขาก็จะมีชื่อเรียกต่างๆว่าการบ่มช่วงแรกเป็นยังไงช่วง2เป็นยังไงช่วง3เป็นยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังจะไม่ขอจับก่อนเพราะมันลึกแต่สิ่งที่อยากจะนำเสนอเลยก็คือว่าหลายคนเนี่ยชอบบอกว่าความโกรธมันช่วยแก้ปัญหาได้อันนี้คุณบูเป้เห็นด้วยไหมครับ
ค่ะ มันอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นคือต้องการจะแก้ปัญหาหรืออยากจะให้อะไรมันปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในทิศทางที่เราต้องการแต่ ถ้ามันไม่โกรธคนคนนั้นอาจจะไม่รู้สึกเกรงใจหรืออุ๊ยตายแล้ว พี่เขายิ้มไม่เป็นไรก็ยังทำงานโง่เง่าต่อไปแต่ถ้าโกรธคนนั้นอาจจะกลัวเกรงแล้วก็รีบเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนผลงานให้มันดีขึ้นถูกปะเอ่ย
เพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าก็ชอบคำตอบที่คุณปูเป้เรามาแชร์กันเพราะว่ารู้สึกว่าก็จริงครับบางครั้งความโกรธก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้เราผลักดันที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยมักจะใช้ข้ออ้างว่าเฮ้ยความโกรธมันก็ดีนะเราก็เลยยังโกรธต่อไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมขอค้านว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยการแก้ปัญหาด้วยความโกรธเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยยิ่งแย่ลงผมขอยกตัวอย่างเช่นนะครับองซานซูจีหรือว่ามหาตมะคานธีมาร์ตินลูเทอร์คิงหรือที่เพิ่งเสียชีวิตไปอย่างเช่นเนลสันแมนดาลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านดาไลลามะเยอะแยะไปหมดนะครับแม้แต่ในหลวงของเราเองเนี่ยท่านเหล่านี้ทุกท่านเนี่ยครับแก้ปัญหาในสังคมได้เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆจริงๆโดยที่ท่านเหล่านี้เท่าที่เราทราบเนี่ยไม่ได้ใช้ความโกรธเป็นตัวนำนะครับแต่ใช้จริงๆแล้วเมตตาและความรักที่เรามีต่ออีกฝ่ายหนึ่งนะครับคือเราเมตตาและรักคนในประเทศคนในสังคมคนในครอบครัวเราจึงต้องลุกขึ้นมาปกป้องและแก้ไขแต่ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยความโกรธสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคุณโอเป้คงเคยได้ยินไมค์ไทสันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อกัดหูใช่ไหมฮะที่เป็น
เรียบร้อยฮะ
อยู่โอ้โห
โอ้โห การหูกระจายครับของตอนนั้นที่เขาสู้กับอีแวนเดอร์โฮลิฟิลนะนักมวยอีกคนหนึ่งก็คือเนี่ยครับมีปัญหาคือว่าเขาไม่สามารถที่จะชนะได้เขาเห็นว่าเอ้ยมันเจอทางตันแล้วล่ะถ้าเขาแก้ปัญหาด้วยปัญญาเขาอาจจะพยายามทำให้อย่างน้อยเนี่ยเขาแพ้น้อยที่สุดคือพยายามตั้งการ์ดหรือว่าป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองถูกชกมากอย่างน้อยเขารู้แล้วเขาสู้ไม่ไหวแต่ถ้าเขาไม่โกรธเขาก็จะยอมที่จะนะครับแพ้โดยที่ไม่ต้องเสีย ทั้งชื่อเสียงหน้าตาแล้วก็ไม่ต้องเข้าคุกอะแต่เมื่อเขาแก้ปัญหาด้วยความโกรธครับเขาก็กัดหูทิ้งซะเลยเพราะฉะนั้นเขาเลยถูกพักไปผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีแต่นานมากๆแล้วคนก็ไม่ชอบหน้าเขาเลยหลังจากนั้นนะครับแฟนๆหลายๆคนก็เลิกติดตามเขาไปอีกกรณีหนึ่งก็คือซีนาดีนซีดานนะครับอันนี้คุณเป้ก็เคยทราบใช่ไหมครับ
นักบอลไม่ค่อยติดตามอะค่ะ
ครับผมซีนีซีดานผมก็ไม่ค่อยติดตามอะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขาเอาหัวไปโหม่งอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่าเขาโกรธมากๆเลยคือเขาโกรธที่ว่าเอ้ยทำไมมาทำแบบนี้หรืออะไรแล้วแต่กรรมการตัดสินไม่ดีแทนที่เขาจะนะครับระงับความโกรธของตัวเขาเองและแก้ปัญหาด้วยปัญญาอย่างเช่นแบบขอเปลี่ยนตัวเอาตัวเสริมออกมาแล้วตัวเองไปนั่งรอก็ได้เพราะโกรธมากไม่ไหวแล้วปรากฏว่าเขาแก้ปัญหาโดยการเดินไปแล้วโหม่งอีกฝ่ายนึงครับทำให้เขาได้รับใบแดงไล่ออกจากการเล่นไปและถูกพักการเล่นและหลังจากนั้น การคาเรียหรือว่าอาชีพนักบอลของเขาก็ตกต่ำลงแล้วคนอื่นก็แซงเข้ามาเต็มไปหมดเลยครับ
อืมนี่ก็เหมือนกับว่าอารมณ์โกรธเนี่ยมันสามารถทำอะไรก็ได้เพราะว่าเราไม่มีความยั้งคิดเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าการที่อาจจะมีการ ประท้วงกันหรือว่าสงครามอะไรบางอย่างเนี่ยพื้นฐานก็คือแบบอาจจะ ไม่ได้ใช้วิธีแบบ เมตตาใจเย็นอะไรดีแต่แบบว่าไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้โมโหโมโหโมโห
ใช่แล้วครับคือตรงนี้ขอบอกว่าเป็นประเด็นที่ดีมากๆเลยครับที่ครูเป้พูดขึ้นมาเพราะว่ามันจะต้องมีเสมอครับการที่เราอยากที่จะต่อสู้เพื่ออะไรบางอย่างที่เรามองว่าถูกต้องซึ่งผมก็ขอบอกเลยว่าแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่ในเครื่องหมายคำพูดนะดีเพราะว่าเราต้องการที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมหรืออะไรแล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูด้วยครับว่าแล้วตัวเราเองล่ะมันคือสิ่งที่ดีหรือยังไม่เช่นนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาของเราเนี่ยคือจริงๆแล้วเป็นการสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นเราบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราต้องการที่จะอันนี้ยกตัวอย่างที่ไม่เกี่ยวกับประเทศหรือสังคมเราเลยเช่นมีอยู่ประเทศหนึ่งแล้วกันที่เขาอยากที่จะต่อสู้เพื่อที่จะเอาคนนะครับผิวสีหรือคนดำเนี่ยขึ้นมามี บทบาทหรือว่าสิทธิเท่าเทียมกับคนขาวถ้าเราต่อสู้แบบมาร์ตินลูเทอร์คิงคือเราต่อสู้ด้วยความเมตตาความรักเราไม่ไปฆ่าเขาเรานะครับอดทนอะไรก็แล้วแต่เหมือนคานธีสุดท้ายเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่ถ้าเราต่อสู้ด้วยความโกรธอย่างเช่นตอนที่อเมริกาเขาจะเลิกทาสนะครับไม่เหมือนตอนที่ร.5เราจะเลิกเขาต่อสู้ด้วยความโกรธเขาแบบเอ้ยไม่ได้แล้วมันจะมาเป็นทาสอะไรกันนักหนามันต้องเลิกเดี๋ยวนี้เลยและมันจะต้องแตกหักลงไปข้างหนึ่งก็โอเคครับเขาก็เลิกทาสได้ในที่สุดแต่คนตายไปกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านคนในสงครามการเมืองล่ะเรารับตรงนั้นได้หรือเปล่าถ้าเกิดเราทำด้วยความโกรธถ้าเรารับได้ก็นะครับเราก็ทำไปแต่ผมขอสนับสนุนอีกทางหนึ่งมากกว่าว่าเราทำด้วยความใจเย็นเราทำด้วยปัญญาเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยแก้ปัญหาได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องมีคนตายระหว่างทางมากขนาดนั้นครับ
อืมนะคะอันนี้ก็เก็บเอาไว้ให้ลองคิดดูแต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ฟังเป็นหนึ่งในคนที่แบบปี๊ดง่ายปรอดแตกง่ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงวิธีการปรับอารมณ์แล้วก็แก้ไขในเรื่องของความขี้โมโหของคุณกันค่ะ
ใช่แล้วครับ
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าวิธีการแก้ไขอารมณ์โกรธง่ายๆเนี่ย คือหลายๆคนก็ฟังรายการธรรมะสงบจิตสงบใจ บางคนก็แนะนำให้หายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้ววิธีการแบบระงับอารมณ์โกรธแบบชะงักชะงักเนี่ย มันต้องทำยังไงบ้างคะคุณครู
ครับคือต้องบอกเลยนะฮะว่าความโกรธเนี่ยโอ้โหมีวิธีการเยอะมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ให้กันมาก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างทีนี้ก่อนที่ผมจะเข้าไปในวิธีการลงลึกต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนขี้โกรธนะครับเป็นคนขี้โกรธมาโอ้ยมาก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 ยิ่งตอนเด็กๆอะไรเงี้ยโอ้ยพังทลายหมดเลยทุกอย่างกำแพงฝาบ้านแก้วน้ำสุนัขอะไรโดนหมดโดนทุกอย่างนะครับแม้แต่
อ๋อ
<laughs> จริงๆฮะ
แรง ค่ะ
แรงครับแรงจริงๆฮะแรงจริงแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการเดินทางเป็นเจอร์นี่ของแต่ละคนที่เราจะต้องรู้ว่าหนึ่งเราโอเคมีตรงนี้ละนะครับเราต้องแก้ไขตรงนี้มันไม่ดีก็เลยจะบอกว่าอันดับแรกก่อนเลยครับคือวิธีการที่จะทำให้ตัวเราหายโกรธได้คือเราต้องศึกษาก่อนว่าเอ้ยตัวเราโกรธจริงเราต้องยอมรับว่าเราโกรธแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ครับคือผมอยากแนะนำว่าอย่าสร้างเขื่อนตอนน้ำมา คือหลายครั้งมากๆที่คนเราบอกว่าเอ้ยบอกให้หายใจลึกๆเอ้ยบอกให้เดินบอกให้ไปล้างหน้าไม่ได้ผลใช้ไม่ได้ผลทำไม่ได้คือผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ผลอยู่แล้วครับเพราะเราพยายามที่จะระงับความโกรธตอนที่เราโกรธเท่านั้น ผิด เราต้องพยายามที่จะฝึกระงับความโกรธตอนที่เราไม่โกรธเพื่อที่ตอนที่เราโกรธเนี่ยเราจะได้รู้ตัวเองทัน ถามว่าต้องทำอย่างไรง่ายๆครับคือลองฝึกที่จะนั่งเงียบๆหรือนั่งสมาธิดูหลายคนได้ยินคำว่าสมาธิอาจจะแบบโอ้ตายแล้วมันเป็นเรื่องของคนแก่เป็นเรื่องของคนธรรมะธรรมโมโกนหัวเข้าวัดไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยโอ้ยพูดเรื่องสมาธินี่พูดได้ทั้งวันเลยว่ามันดีต่อเราขนาดไหนแต่ผมจะพูดสั้นๆง่ายๆแค่ว่าเมื่อกี้เราไปดูเรื่องสมองส่วนหน้ากันแล้วว่าอะมิกดาลาเนี่ยมันจะปล้นการทำงานจากสมองส่วนหน้าของเราไปทราบไหมครับว่าการที่เรานั่งสมาธิหรือว่าเราสงบสติอารมณ์วันละประมาณ
ค่ะ ค่ะ
10-15 ครั้งเนี่ยนักจิตวิทยาและนักวิจัยอเมริกาเนี่ยครับพบว่าสมองส่วนหน้าของเราเนี่ยจะทำงานเพิ่มขึ้น 20-30% แค่เรานั่งสมาธิ 10-15 นาทีเท่านั้น ซึ่ง
อืม
มันหมายความว่าเราทุกครั้งเลยนะครับที่เรานั่งสมาธิเรากำลังเพิ่มพลังให้กับสมองส่วนหน้าของเราให้มีพลังเหนือส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาหรือสัญชาตญาณหรือสัตว์ดิบอะไรก็แล้วแต่ถ้าผมจะเทียบให้ฟังง่ายๆคือว่าการที่เราเป็นกัปตันของเครื่องบินเนี่ยถ้าเกิดเราฝึกสมาธิบ่อยๆคือเราเป็นกัปตันที่เก่งและสามารถสู้กับผู้ก่อการร้ายได้ผู้ก่อการร้ายที่เรียกว่าอะมิกดาลาจะเข้ามาปล้นเราโอ้แต่เรามีวิชายูโดสายดำขั้น10เราคือเขาปล้นเราไม่ได้อะคือเราฝึกบ่อยครับฝึกจนสามารถที่จะ
อ่า
take control หรือว่ามีสติเพียงพอถามว่าตอนฝึกต้องทำอย่างไรเอาไปสั้นๆครับคือเวลาเราฝึกเพื่อที่จะระงับความโกรธตอนเจริญสติคือขอให้เราฝึกและอยู่กับลมหายใจให้ได้นานที่สุดอย่างเช่น เรานั่งสมาธิแล้วเราก็นะครับนับ1ถึง8หายใจเข้านะครับหายใจออกอะไรเงี้ยสักพักเราจะเริ่มเบื่อครับเราจะเริ่มแบบโอ้มาพรุ่งนี้จะต้องไปกินอะไรที่ไหนหัวหน้างานส่งหรือยังเมื่อวานมีคนด่าฉันเหล่านี้ครับมันจะขึ้นมาในความคิดมากมายไม่เป็นไรครับการนั่งสมาธิที่ดีไม่ใช่การนั่งเพื่อที่จะไม่คิดแต่เป็นการนั่งเพื่อที่จะฝึกกลับมาอยู่กับตัวเองและลมหายใจทุกครั้งที่เราเผลอไปคิดอะไรก็แล้วแต่เช่น เราก็อาจจะแบบโอเคอ้าวเมื่อวานมีคนมาว่าฉันอย่างนี้พรุ่งนี้ฉันจะต้องขับรถไปที่นี่และมีประชุมไม่เป็นไรครับโอเคเผลอแล้วอ้าวกลับมาใหม่ สูดหายใจลึกๆลึกๆที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็กลับมานับใหม่นับ1 2 3 4 5ทำเงี้ยครับแค่ประมาณ 10-15 นาทีและสมองส่วนหน้าของเราจะมีพลังเพิ่มขึ้นเพื่อที่ทุกครั้งที่เราเกิดความโกรธนะครับเมื่อมันปี๊ดขึ้นมาแล้วมันจะไม่แตกพูดง่ายว่าเหมือนประหลอดนะครับประหลอดที่ตัวสีแดงเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาละปึ๊บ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 มันกำลังจะประหลอดมันกำลังจะแตกแล้วแต่ปึ๊บมันหดลงเพราะว่าสมองส่วนหน้าของเราได้รับการฝึกให้มีพลังมากกว่าอะมิกดาลาครับ
เหมือนกับว่าให้เรารู้จักอารมณ์ของเราไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันโผล่แพลมเข้ามาตอนไหนเวลาที่อะไรเข้ามาในหัวตอนที่เรายังไม่โกรธเราจะรู้แล้วว่าโอเคมันมาแล้วอิจฉาหิวฟุ้งซ่านโกรธอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอตอนที่โกรธมาเราจะรู้ทันทีว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่ามานะจ๊ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผมจะให้สรุปเป็นตัวอย่างจากชีวิตจริงของผมเองเนี่ยครั้งหนึ่งก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยครับเวลาผมโกรธเนี่ยมันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ไม่มีคำว่าแอะแบบที่คุณอูเป้บอกคือมันก็ปึ๊ดแล้วไปเลยก็คือแบบจัดการซะเลยไปทำร้ายข้าวของชกต่อยอะไรก็ว่าไปแต่ว่าพอฝึกตัวนี้เป็นนานๆเนี่ยซึ่งไม่ต้องนานมากนะครับ2
ค่ะ
ถึง 3 วัน2 ถึง 3 อาทิตย์2 ถึง 3 เดือนก็เริ่มเห็นผลแล้ว คือเมื่อเราปี๊ดขึ้นมานะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งผมกำลังขับรถอยู่แล้วก็มีคุณป้าในรถเนี่ยเขาก็ว่าผมมากมายเลยว่าเอ้ยทำไมขับแย่ขนาดนี้ทำไมถึงหลงทางทำไมถึงไม่ได้เรื่องตัวผมเองก็ปรุงแต่งมาเรียบร้อยเลยว่าโอ้ยทำไมมาว่าเราอย่างนี้เป็นใครขับรถตัวเองก็ไม่ได้เรื่องอะไรก็แล้วแต่โอ้ยทำไมเรื่องนี้อายเขานะมีคนนั่งอยู่ในรถตั้งมากมายมาว่าฉันได้ยังไงเกือบแล้วครับที่จะตะโกนออกไปว่าหุบปากคือแบบดังๆให้หูแก้วหูแตกไปเลยแต่
ค่ะ
พอมันปี๊ดขึ้นมางั้นน่ะด้วยความที่เราฝึกสมองส่วนหน้าของเราบ่อยด้วยการนั่งสมาธิเล็กน้อยเห็นเลยครับว่าพอมันขึ้นมาถึงประมาณหน้าอกเนี่ยแล้วมันกำลังจะออกมาตรงนะครับปากแล้วไปตรงลำคอเนี่ยมัน
ค่ะ
ฟึบแล้วมันก็หดลงไปแล้วเราก็แบบเฮ้ย มันหายไปไหนอะคือแบบตกใจมากๆว่าอ้าว แล้วไอ้ที่เรากำลังจะตะโกนนั้นมันหายไปไหนแล้วล่ะแล้วภูมิใจและดีใจมากๆเลยแต่
ค่ะ
ก็จะบอกว่ามันก็มีเหมือนกันที่เราเผลอปี๊ดแล้วมันก็แตกก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไม่มีทางที่จะควบคุมอะไรได้เสมออยู่แล้วแต่ถ้าเราทำบ่อยๆ10 ครั้งจากที่เราโกรธ10เราก็จะแก้ได้9แก้ได้8เห็น7หยุดได้6มันก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราก็จะควบคุมและเป็นนายเหนือความโกรธได้ในที่สุดผมมั่นใจครับ
นะคะนี่ก็คือวิธีแก้เพราะฉะนั้นแล้วสงกรานต์อย่างนี้นะคะเรียกว่าไป restart อารมณ์ตัวเองใหม่เนาะเริ่มต้นหลังปีใหม่ไทยกลับมาก็อารมณ์ใจเย็นกันโดยเฉพาะการขับรถขับราเข้ากรุงเทพปุ๊บเป้คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยแบบโอ้โหรถอาจจะต้องแน่นและอาจจะมีการแซงอะไรกันไอ้นี่มันต้องปาดกลับอะไรอย่างนี้อย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะคะจะได้เรียกว่าถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับทุกคน
อืม ใช่แล้วครับขออวยพรให้สงกรานต์นี้เราดับไฟทั้งภายนอกด้วยน้ำและดับไฟทั้งภายในด้วยลมหายใจของเราเองนะครับ
นะคะแหมคมกริบเชียวขอบคุณมากนะคะแล้วเดี๋ยววันอังคารหน้ามาคุยกันต่อนะคะคุณภู
สวัสดีครับคุณบุฟเฟ่
ค่ะสวัสดีค่ะ